ประเทศเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบยกโมเดลแบบว่าเฮ้ยต้องระวังว่าเดี๋ยวเราจะไปรวันด้าเลยคือดูยกตัวอย่างที่มันดูอยู่คนละทวีปกับเราหมดเลยทั้งนั้นที่ประเทศนี้เนี่ยเอออยู่ข้างๆเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะเอาแล้วก็ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์การการฆ่าล้างประชาชนกันในกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับใน ในของนาซีหรือว่าของรวันดาอีกตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นการฆ่าล้างที่ที่เอาเชื้อชาติมาเป็นมาเป็นเกณฑ์ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างพวกนาซีคือโอเคไล่ฆ่ายิวหรือรวันดาก็คือฆ่าตุตุซี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างของเขมรเนี่ยคือพ่อแม่ตัวเองก็สามารถที่จะฆ่าได้อะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์ศิโรตม์ปู background ให้ พวกเราฟังกันก่อน
คือจริงเรื่องที่เต้ถามอาจจะ ไม่ค่อยอยากคุยเรื่องนี้ เพราะที่ไม่ไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะว่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่หาทางอินเทอร์เน็ตได้ค่อนข้างเยอะว่าว่าประวัติศาสตร์ของเขมรก่อนที่จะเกิดกรณีเขมรแดงและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นยังไงนะครับ ผมอาจจะอยากคุยเรื่องซึ่งผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องซึ่งไม่มีไม่ไม่น่าจะมีในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ เมื่อกี้เต้พูดเรื่องหนึ่งเนี่ยดีเราขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับเพราะว่าวันนี้คนมาน้อยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้คุยกันแบบ ไม่ต้องกักกันนะครับ คือประเด็นประเด็นหนึ่งที่เต้พูดผมคิดว่าดีคือเต้พูดเรื่องเขมรว่าเป็นเรื่องของการฆ่าคนด้วยเหตุผลทางการเมือง ครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าคนที่ศึกษาเรื่องการฆ่าในกรณีต่างๆเนี่ยคือ คือการฆ่าทางการฆ่าแบบนี้การฆ่าแบบที่มีคนจำนวนมากมาเกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากในโลกตะวันตกครับ ในเมืองไทยไม่ค่อยมีคนศึกษาแต่ในโลกในโลกตะวันตกมีคนศึกษาเยอะมากแล้วก็มีการ การคิดคำเพื่ออธิบายการฆ่าแบบต่างๆเยอะไปหมด นะครับ มีคำหลายคำซึ่งจะซ้อนกันไปซ้อนกันมานะครับคำหนึ่งคือคำว่า ethnocide ครับ ethnocide คือการฆ่าที่มุ่งไปที่ชาติพันธุ์ของชาติพันธุ์เป็นพิเศษ นะครับ culturecide ก็มีนะครับการฆ่าที่มุ่งไปที่การฆ่าคนซึ่งมีลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมบางอย่างเป็นพิเศษ genocide ก็มีความหมายที่ดีเบตแตกต่างกันนะครับแต่ว่า หลังๆใน genocide หมายถึงการฆ่าคนด้วยเหตุผลทางการเมือง นะครับที่พูดให้เห็นก็คือภาพก่อนก็คือว่าในกรณีเขมรแดงเนี่ยเรากำลังพูดถึงการฆ่าที่เรียกว่า genocide คือการฆ่าคนด้วยเหตุผลทางการเมือง ครับ ที่การฆ่าด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยมีลักษณะเฉพาะของมันในหลายเรื่องนะครับเช่น นักวิชาการคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ชื่อไมเคิลมานเนี่ยศึกษาเรื่องการการฆ่าแบบกรณีเขมรไว้เนี่ยพูดว่า คนมักคิดว่าสงครามแบบ แบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฆ่าคนเยอะ นะครับแต่ไมเคิลมานในหนังสือเล่มหนึ่งของเขาเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูประวัติศาสตร์การฆ่าในกรณีต่างๆเนี่ยนะครับ คนฆ่ากันแบบกรณีเขมรแดงเนี่ย ไม่ใช่ฆ่ากันในสงครามนะครับฆ่ากันแบบเหตุผลทางการเมืองฆ่ากันแบบด้วยเหตุผลเรื่องคุณเป็นคนของฝ่ายนั้นคุณเป็นคนของฝ่ายของฝ่ายนี้เนี่ยในศตวรรษที่แล้วเนี่ย กี่คนรู้ไหมครับ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยคนตายสิบล้านนะครับสงครามโลกครั้งที่สองคนตายยี่สิบล้านแต่คนที่ตายด้วยเหตุผลเรื่องจีโนไซด์เนี่ยเจ็ดสิบล้าน เรากำลังพูดถึงปัญหาซึ่งทำให้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งถึงสงครามโลกครั้งที่สองนี่เป็นเรื่องเด็กเล่น นะครับคนที่ตายในกรณีเขมรแดงเนี่ยถ้าเอากรณีต่างๆในโลกเรามารวมกันเนี่ยเรากำลังพูดถึงคนซึ่งเจ็ดสิบล้าน นะครับ ทีนี้คำถามคือทำไมมันเกิดการฆ่าแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ การฆ่าในกรณีแบบนี้เนี่ย ไม่เหมือนการฆ่าในกรณีของการ ฆ่าด้วยเหตุผลเรื่องชาติพันธุ์นะครับไม่เหมือนการฆ่าด้วยเหตุผลเรื่องทางวัฒนธรรมในหลายเรื่อง การฆ่าด้วยเหตุผลเรื่องชาติพันธุ์ในหลายกรณีมาจากความรู้สึกว่าชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งด้อยกว่าชาติพันธุ์อื่น ใช่ไหมครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า อารยันเชื่อว่ายิวด้อยกว่าและอารยันจำเป็นต้องฆ่ายิวเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของอารยันไว้ นะครับ เหตุผลอื่นที่เสริมมาที่ทำให้การฆ่าแบบนี้เป็นไปได้ก็อาจจะเช่นในในดินแดนเดียวกันเนี่ยนะครับ คือคือการเหยียดชาติพันธุ์เป็นเรื่องธรรมดาทุกประเทศมี ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าทุกประเทศเกิดการฆ่าระหว่างชาติพันธุ์ ประเด็นอันที่สองที่ทำให้การฆ่าแบบระหว่างชาติพันธุ์มันเกิดขึ้นมาได้คือในดินแดนเดียวกันเนี่ยอำนาจของแต่ละชาติพันธุ์มันไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัด ใช่ไหมครับอารยันกับยิวเนี่ยเกลียดกันมานาน แต่อารยันจะฆ่ายิวไม่ได้เลยถ้าบังเอิญยิวเนี่ยไม่อยู่ในประเทศซึ่งอารยันมีอำนาจมาก นอกจากนั้นก็คือการที่อารยันบางกลุ่มมีอำนาจทางการทหารมากเป็นพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นการฆ่าจะมีลักษณะแบบนี้ ในกรณีของกรณีเขมรแดงกรณีจีโนไซด์ซึ่งเป็นการฆ่าด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ย มีความซับซ้อนมากกว่านี้ เช่น ในกรณีของหนังเรื่องนี้พูดเรื่องเรื่องประเด็นนี้ไว้ค่อนข้างดีนะครับก็คือว่า คนที่ฆ่าคนอื่นด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยทุกคนฆ่าในนามของความก้าวหน้า นะครับเราเราเรามาพูดถึงการฆ่าคนด้วยเหตุผลเรื่องความก้าวหน้าการสร้างประชาธิปไตยการสร้างความเท่าเทียม นะครับข้อข้อข้อที่ต้องไม่ลืมเวลาดูหนังเรื่องนี้ในใจก็คือเรากำลังพูดถึงการฆ่าโดยฝ่ายเขมรแดง ซึ่งเป็นฝ่ายปฏิวัติแล้ว ล้มระบบศักดินาของพระเจ้า คิงสีหนุ นะครับ การฆ่าทั้งหมดเนี่ยเกิดเกิดขึ้นเพราะว่าฝ่ายที่ฆ่าเนี่ยเชื่อว่าจำเป็นต้องฆ่าเพื่อทำให้สังคมเขมรก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น การฆ่าด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยจะไม่เหมือนกับการฆ่าแบบ ในระบบเผด็จการซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการฆ่าเพื่ออำนาจของคนที่มีอำนาจในขณะนั้น แต่การฆ่าในสังคมแบบกรณีเขมรแดงในสังคมซึ่ง ฆ่าด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยเป็นการฆ่าซึ่งหนึ่งคนที่ฆ่าเนี่ยเชื่อว่าฆ่าเพื่อสังคมที่ดีขึ้นในอนาคต นะครับอันที่สองก็คือคนคนที่ฆ่าเนี่ยเชื่อว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะไม่ชนะ ครับผมคิดว่าอันนี้เป็นสองประเด็นที่ในหนังเรื่องนี้พูดไว้ น่าสนใจแล้วก็การฆ่าด้วยเหตุผลทางการเมืองในหลายสังคมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าฝ่ายที่ฆ่าเนี่ยเชื่อว่า ฆ่าแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นมานะครับในกรณีเขมรแดงการฆ่าเกิดขึ้นในนามของการสร้างความเท่าเทียม นะครับเกิดขึ้นในนามของการสร้างประชาธิปไตยเกิดขึ้นในนามของการสร้างประเทศเขมรที่เป็นเอกราช นะครับอันที่สองคือ คนที่ฆ่าหมดเชื่อว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยระบบใหม่ไม่สามารถรักษาตัวเองอยู่รอดได้อาจจะถูกตอบโต้จากฝ่ายนิยมเจ้าในเขมรอาจจะถูกตอบโต้จากฝ่าย เวียดนามอาจจะถูกตอบโต้จากฝ่ายเขมรเสรี ก็ได้อย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงหนังซึ่งพูดถึงการฆ่าของฝ่ายที่ในเวลานั้นเนี่ยมีมีกองกำลังอย่างน้อย สามสี่ ฝ่ายเกี่ยวข้องในประเทศเขมรเวลานั้นนะครับมีกองมีมีกองกำลังของ เจ้าศรีหนุนะครับมีกองกำลังของเขมรนะครับมีกองกำลังของเขมรฝ่ายเฮงสำลินมีกองกำลังของฝ่ายเขมรเสรีนายพลลอนนอลมีตัวละครทั้งหมดเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามองจากมุมของเขมรแดงแล้วเนี่ยมัน make sense ที่จะฆ่าคน เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยคนไหนคือคือฝ่ายฝ่ายคนของอีกฝ่ายคนไหนคือฝ่ายศัตรูการปฏิวัติคนไหนคือศัตรูของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น นี่เป็นการฆ่าซึ่ง สำหรับคนที่ฆ่าเนี่ยมีเหตุผลที่ดีมากๆที่จะฆ่า นะครับอันนี้คือความซับซ้อนของเรื่องนี้
นี่นึกนึกถึงกำลังนึกถึงตัวคุกตนโตลเสลงเนี่ยซึ่งคือหมายถึงว่าอันนี้พยายามคิดเทียบกับ สิ่งที่หนังเกี่ยวกับนาซีเนี่ยมันจะชอบเล่าว่าโอ๊ย ไอ ไอแบบว่าค่ายกักกันนาซีเนี่ยมันจะ ถูกเอาไปซ่อนอยู่ลึกลับมากอะไรเงี้ยแล้วก็ คนคนก็จะมีดีเบตกันว่ามันมีไอสิ่งเหล่านี้กันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะมีพวกแบบว่าโอ้ปฏิเสธอย่างสุดขีดมากอะไรเงี้ยแต่เหมือนอย่าง ตัวผมไม่แน่ใจว่าตัวตัวโตลเสลงเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่แบบว่าทุกคนรู้กันหรือหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นที่ที่ลึกลับมากคล้ายๆกับพวก ค่ายกักกันนาซี
มันไม่ใช่เรื่องลึกลับในเวลานั้นนะครับเพราะว่า ฝ่ายที่ ทำการฆ่าเนี่ย ไม่รู้สึกว่าการฆ่ามันเป็นเรื่องผิดไงนะครับฝ่ายที่ทำการฆ่าเนี่ยเชื่อมั่นว่าเป็นการฆ่าใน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 การทำให้สังคมเขมรมันก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นแล้ว การฆ่าในกรณีแบบนี้เป็นการฆ่าเพื่อแสดงอำนาจของฝ่ายที่ฆ่าด้วย การฆ่าไม่ใช่เรื่องต้องปกปิดนะครับในในในบางสังคมในการฆ่าเป็นเรื่องต้องปกปิดเพราะว่า มีความคลุมเครือระหว่างอำนาจแต่ละฝ่ายอยู่เช่นในกรณีเมืองไทยปีห้าสามเนี่ยการฆ่าเป็นเรื่องต้องปกปิดเพราะว่ามีอำนาจหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในกรณีเขมรแดงในเวลานั้นการฆ่าไม่ใช่เรื่องต้องปกปิดการฆ่าเป็นเครื่องมือที่ต้องให้คนเขมรกลุ่มอื่นๆเห็นด้วยว่านี่คือโลกใหม่แล้วเขมรแดง คือคนที่นำเขมรไปสู่ยุคใหม่ อย่าไปคิดว่าจะมีการฟื้นระบบเจ้าของกษัตริย์ศรีหนุอย่าไปคิดว่าจะมีเขมรเสรี มาปลดปล่อยอย่าไปคิดว่าเวียดนามจะมาปลดปล่อยโตเสรงเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ต้องให้คนเขมรเห็นว่านี่มันคืออำนาจของเขมรแดง นะครับแล้วพูดจริงสมัยเขมรแดงเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยว่า สมัยเขมรแดงอาจจะเป็นครั้งเดียวในในแวบสั้นๆของประวัติศาสตร์ชาติเขมรที่ ไม่ค่อยพูดถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรเขมรยุคเก่าคือเขมรเนี่ย คือเรื่องไทยเรื่องเขมรเนี่ยนะครับอาจจะโยงเรื่องเขาพระวิหารนิดหน่อยก็ได้คือ ตอนนี้เวลาคนที่อินเรื่องเขาพระวิหารจะชอบด่าว่าไทยเป็นพวกชาตินิยมคลั่งชาตินะครับแต่เขมรเนี่ยระดับความคลั่งชาติเนี่ยหนักกว่าไทยเยอะ ธงชาติเขมรไม่เคยไม่มีปราสาทนครวัดนะครับไม่เคยมี ประวัติศาสตร์เขมรไม่เคยเลิกพูดเรื่องนครวัดนครธมเขาพระวิหารเขมรนี่เป็นหนึ่งในโลกที่ที่หมกมุ่นเรื่องการสร้างชาตินิยมแล้ว พยายามจะเอาอดีตเนี่ยมาบอกว่าชาติเขมรต้องเป็นแบบที่เคยเป็นอดีตความรุ่งเรืองแบบอดีตตลอด ครับในในยุคของเขมรแดงเนี่ยอาจจะเป็นแวบสั้นๆแวบเดียวที่ ที่ชาติเขมรไม่ได้ถูกสร้างบนอุดมคติแบบนี้แต่พูดเรื่องสังคมใหม่ ครับสังคมที่ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างเงี้ย เป็นแวบสั้นๆแวบเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือการการแสดงเห็นการฆ่าเนี่ยมันคือการแสดงเห็นความอำนาจของระบบใหม่ว่ามันล้มระบบเก่าได้จริงๆด้วย ครับคือเวลาเราดูเรื่องเขมรแดงเรารู้สึกว่าเขมรแดงมันโหดร้ายใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งเราดูหลังจากเวลามันผ่านไปแล้วไงอันที่สองคือเราดูหลังจากมันจบไปแล้วแล้วเขมรแดงมันแพ้แล้วอะใช่ไหมครับแต่ถ้าลองดูในบริบทของสมมติในปีสองห้าสองศูนย์นะครับนึกถึงกองทัพเขมรแดงที่ ยึดอำนาจนะครับล้ม แดงล้มเจ้านี่นะครับเขมรแดงล้มเจ้า ล้มคิงสีหนุได้นะครับมีมีกองกำลังของอเมริกาช่วยบางฝ่ายอยู่ลับๆมีไทยแอบช่วยบางฝ่ายอยู่ลับๆมีเวียดนามแอบช่วยบางฝ่ายอยู่ลับๆเนี่ย ถ้าไม่ฆ่าเราเขมรแดงจะชนะได้ยังไง ใช่ไหมครับคือคือทั้งหมดที่เราเห็นนี่คือการประเมินประวัติศาสตร์ย้อนหลังจากนั้นหลังจากเขมรแดงมันจบแล้วมันแพ้ไปแล้วไง นะครับแต่ในบทเวลานั้นเนี่ยการฆ่าไม่ใช่ปัญหา แล้วเป็นพูดจริงๆเป็นเวลานานมากด้วยที่คนในโลกเนี่ยไม่คิดว่าการฆ่าในกรณีเขมรแดงแม้กระทั่งในไทยเองอย่างที่เต้บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ย คนที่ศึกษาเรื่องเขมรแดงในเมืองไทยเนี่ยมีนิดเดียวนะครับอย่าง ผมดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกที่ฮาวายนะครับพูดจริงๆผมคิดว่าผมดูแล้วก็คงหลายคนคือดูแล้วหลับ เพราะว่า ดูแล้วไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับเรายังไงไงเพราะเราไม่ถูกสอนให้คิดว่าเรื่องเขมรแดงมันเกี่ยวกับเราเรื่องเรื่องความรุนแรงในเขมรมันเกี่ยวกับเราเวลาเราเห็นหนังอย่างนี้เรารู้สึกว่านี่มันคือสังคมที่มันล้าหลังไงมันไม่ใช่เรื่องของเราอะแต่จริงๆมันคือเรื่องของเราเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อ กลับมาพูดเรื่องการฆ่าต่อแล้วกันนะครับก็คือว่าการฆ่าในกรณีแบบนี้ทำงานได้เนี่ยในสังคมซึ่งเชื่อว่า คนในสังคมทั้งหมดมันต้องมีความเป็นเอกภาพกันมากๆไงเพราะในที่สุดถึงจุดหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องเขมรแดงแล้วไงสังคมที่เชื่อว่า คนในสังคมนะครับหรือคนที่มีอำนาจเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นร่างกายเดียวกันนะ นะครับก็คือว่าคนในสังคมเนี่ยมีทั้งหมดมีหน้าที่ทั้งหมดเพื่อให้คนที่มันอยู่บนส่วนหัวเนี่ยอยู่ได้ แล้วก็เชื่อว่าคนที่อยู่บนส่วนหัวซึ่งในกรณีเขมรแดงคือคืออังกอร์คือองค์การเนี่ยนะครับ ถ้าองค์การอยู่ได้คนเขมรทั้งหมดก็อยู่ได้ด้วยอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการปกป้ององค์กรไว้เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกับการปกป้องชีวิตประชาชนเขมร ทีนี้เพราะฉะนั้นปัญหากรณีเขมรแดงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเฉพาะเขมรแล้วเพราะว่าสังคมจำนวนมากเนี่ยถูกสร้างบนความคิดแบบนี้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่องค์กรอยู่ไม่ได้เราในฐานะ citizen ก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบไทยเนี่ยเรื่องนี้จะเริ่มเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมครับในไทยไม่มี concept เรื่ององค์กรแต่เรามี concept เรื่องอื่นเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างเงี้ยถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์คนไทยอยู่ไม่ได้ การฆ่าในเมืองไทยจำนวนมากเกิดด้วยเหตุผลแบบนี้ ครับทีนี้กรณีเขมรมันรุนแรงมากเพราะว่า อำนาจรัฐชุดใหม่มีความรู้สึกว่าจะต้องเอาอำนาจรัฐชุดเก่าลงไปให้ได้มีภัยคุกคามตรงนั้นเพราะฉะนั้นการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันมันถูกตัดไปอย่าง สมบูรณ์
นั่นคือพอยิ่งฟังที่พี่ศิโรตม์พูดนะคือก็ก็จะรู้สึกว่าสิ่งสิ่งที่มันโดดเด่นในหนังเรื่องนี้มากๆเนี่ยก็คือการที่เอาเอาการ์ดบรรดากาดเก่าเนี่ย กล้ามาแสดงตัว แล้วก็นอกจากกล้ามาแสดงตัวก็คือกล้ามา เล่นพฤติกรรมเดิมซ้ำใช่ไหมเพื่อที่จะโชว์แล้วโดยที่กว่าที่เขาจะจะแสดงความรู้สึกว่าเขาเสียใจบ้างเนี่ยมันมันอยู่ช่วงท้ายมากๆอ่ะเพราะว่าเขาพยายามที่จะ defend ตลอดว่าเขาทำเพราะว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำใช่ไหมไม่ว่าจะสาเหตุใดไม่ว่าเขาเขาอาจจะทำเพราะเขาอาจจะอะไรนะมีตั้งแต่แบบว่าเขาอาจจะโดนลากไปฆ่าเองใช่ไหมหรือว่า อ่าเขาทำเพราะเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะซึ่งซึ่งมันจะแตกต่างกับ กับวิธีคิดแบบนาซีมากๆใช่ไหมเพราะอย่างเราดูแบบ The Reader หรืออะไรอย่างนี้แบบว่าถ้าเกิดใครออกมา <laughs> ประกาศว่าตัวเองเป็นยามเฝ้า คุกนาซีนี่เธอก็โดนขึ้นศาลจับเข้าคุกอะไรกันเต็มที่ใช่ไหมโอ้แต่อันนี้นี่เหมือน เออมันมันมันประหลาดมากในจุดเนี้ย